Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม soul land advent of the gods นะครับผมก็หลังจากที่แล้วที่พี่เล่นกิจกรรมนะก็เกลืออย่างมากเลยพี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็มาสุ่มใหม่อีกรอบตอนนี้นะครับผมก็ดวงดีแล้วสุ่มได้ปูเจียนปูเจียนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครในระดับ rare มั้งเพราะว่ากรอบตัวละครมันแปลกๆอะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนอ่าโดยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนหาขวดพลังวิญญาณนะครับผมเพื่อเอาไว้อัพตัวละครโดยคลิปนี้เนี่ยพี่ขอเรียกไอ้ขวดพลังวิญญาณเนี่ยว่าขวด อี เอ็กซ์ พี หรือว่า อี เอ็กซ์ พี ก็แล้วกันนะครับผมจะได้เรียกง่ายๆเนาะพี่ไม่ถนัดเรียกพลังวิญญาณอะไรพวกนี้หรอกนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเรียกเป็นขวด อี เอ็กซ์ พี หรือว่า อี เอ็กซ์ พี อัพตัวละครก็แล้วกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครพี่ส่วนมากเนี่ยอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดเก้าสิบ
我叫小舞，
แล้วก็ แปดสิบ นะ
七宝卷
แบบว่าจะขึ้นร้อยกันหมดแล้วก่อนที่จะขึ้นร้อยเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมอย่างเช่นเสี่ยวอู่ระดับที่
我叫小舞，跳舞的舞。
เก้าสิบแปด จะอัพเป็น เก้าสิบเก้า เนี่ยยังแสนหกถ้าเกิดว่าอัพเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะสองแสนเลยหรือเปล่าวะคือแบบหายากมากดังนั้นพี่ก็จะมารวบรวมวิธีการหาขวดพลังวิญญาณนะครับผมอ่ะโดยเท่าที่พี่ไปรวบรวมมาเนี่ยก็มีทั้งหมด สิบสอง วิธีเลยนะครับผมที่จะรับขวดพลังวิญญาณหรือว่าขวด อี เอ็กซ์ พี นั่นเองเรามาดูกันที่วิธีแรกดีกว่าวิธีแรกทำยังไงนะครับผม วิธีแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่กันที่กิจกรรมกันเลยนะครับผมโดยเมื่อเรากดเข้ามาที่กิจกรรมแล้วเนี่ยหลักๆกิจกรรมสำหรับสายฟรีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองกิจกรรมตรงนี้เลยกิจกรรมพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกๆเจ็ดวันซึ่งเราสามารถเล่นกิจกรรมพวกนี้ได้โดยการนำของมาสุ่มซึ่งของที่สุ่มหามาจากไหนล่ะนั่นก็คือหามาจากภารกิจรายวันนะครับผมก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มอย่างที่พี่เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมพวกนี้เนี่ยสองกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มีขวด อี เอ็กซ์ พี drop นะครับผมนี่คือวิธีแรกนะครับผมในการหาขวด อี เอ็กซ์ พี ต่อไปวิธีที่สองนั่นก็คือร้านค้าให้เรามาที่ร้านค้าเหรียญเงินแล้วเราก็สามารถกดซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้ทุกๆวันเลยนะครับผมกิจกรรมเอ่อตรงนี้เนี่ยมันก็จะรีทุกๆวันซึ่งเราสามารถมากดรับได้ทุกๆวันต่อไปเรามาดูวิธีที่สามกันดีกว่านะวิธีที่สามนั่นก็คือโบนัสโดยเมื่อเราเข้ามาที่โบนัสอย่างแรกเลยนั่นก็คือรางวัลค่าพลังลบเมื่อค่าพลังลบของเราถึงตามกำหนดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีขวด อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะต่อไปโบนัสอย่างที่สองเราก็สามารถมากดล็อกอินเอาของฟรีๆตรงนี้เลยรวมทั้ง อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้แบบฟรีๆตรงนี้กันเลยนะครับผมต่อไปวิธีที่สี่นั่นคือตำราวิทยาจารย์เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยรางวัลชำนาญเราสามารถเก็บเลเวลโดยการทำภารกิจรายวันอ่าก็ทำภารกิจรายวันเพื่อที่จะเพิ่มเลเวลไอชำนาญตัวนี้แล้วเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผม ต่อไปอย่างที่สองให้ทุกคนกดมาที่ของขวัญรายวันทุกๆเลเวลที่สิบเราจะสามารถกดรับของขวัญรางวัลต่างๆโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะและของขวัญรายวันเนี่ยเราก็ยังสามารถกดรับได้ทุกๆวันด้วยนะครับผมอ่าอย่างเช่นเรากดรับวันนี้พรุ่งนี้เราก็มากดรับอีกรอบหนึ่งนะต่อไปวิธีที่ห้านั่นก็คือภารกิจรายวันเมื่อเรากดมาที่ภารกิจรายวันเนี่ยเราก็จะสามารถทำภารกิจรายวันให้ครบตามที่กำหนดและเราก็จะสามารถเปิดกล่องด้านล่างเพื่อรับขวดโบนัส อี เอ็กซ์ พี กันไปเลยนะครับผมอ่าต่อไปวิธีที่หกนั่นคือโหมดฝึกฝนให้เรามาที่เรื่องไหว้วานโดยเราเนี่ยจะสามารถส่งทีมไหว้วานได้ทุกๆวันเลยนะและเราก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมไว้อัพตัวละครกันต่อไปเป็นวิธีที่เจ็ดวิธีที่เจ็ดหาจากไหน วิธีที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นโหมดฝึกจำลอง เราสามารถกดรับ อี เอ็กซ์ พี ได้ทุกๆหนึ่งนาทีเลยนะครับผม แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกด้วยนะ ต่อไปอันดับที่แปดนะครับผม เอ้ยไม่ใช่วิธีที่แปด ให้เรามาที่วิญญาณนักสู้ ทุกๆครั้งที่เรามาถึงกล่องทองตัวนี้เนี่ย เราก็จะสามารถกดรับ อี เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งเลย ซึ่งพี่จำไม่ได้นะว่ามันเท่าไหร่ ต่อไปวิธีที่เก้านั่นคือค่าย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะมาคารวะค่ายกัน ซึ่งผมแนะนำเลยนะว่าให้กดเข้าเฝ้าทั้งสามตัวเลย เราอาจจะเสียหนึ่งร้อยเพชรก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันได้ตั้ง หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี เลย โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะ เอาไปอัพตัวละครอ่ะ โดยเราเนี่ยก็จะสามารถกดคารวะค่ายได้ทุกๆวันด้วยนะ ก็อย่างเช่นเรากดคารวะวันนี้ พรุ่งนี้เราก็มาคารวะใหม่นะ ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละในเรื่องพวกนี้ ต่อไปเรามาดูอันดับที่สิบกันดีกว่า อันดับที่สิบนั่นคือบันทึกพรหมยุทธ์โดยเราสามารถนำตัวละครออกมาเดินทาง ปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถกดรับของได้ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็อาจจะมี อี เอ็กซ์ พี drop มาด้วยนะ วิธีนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ามันสุ่มได้ร้านค้าเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเอาเพชรซื้อด้วยก็ได้นะ ต่อไปวิธีที่สิบเอ็ดก็จะเป็นลายแทงนะ ผมไม่ขออธิบายว่าหามาจากไหนได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ได้มาจากการเดินทางทำ quest อะไรต่างๆนะครับผม อย่างเช่น quest ภารกิจรายวัน หรือว่ากดรับแบบฟรีๆทุกๆวันในหน้ากิจกรรมอะไรประมาณนี้นะ โดยเมื่อเรากดใช้แล้วมันก็จะเป็นมินิเกม เราสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี ด้วยการเล่นมินิเกมตัวนี้ แนะนำว่าให้เล่นเนี่ยให้ผ่านด่านนะ ถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุด บางครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นขวด อี เอ็กซ์ พี บ้าง บางครั้งก็จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ก็สะสมได้ นำมาสะสมแล้วก็มาอัพตัวละครได้นะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่สิบสองกันนะครับผม ต่อไปวิธีที่สิบสองเราก็สามารถหาได้จากกล่องต่างๆเลยนะครับผม โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กล่องที่ระบุว่าเป็นอะไรจะมี อี เอ็กซ์ พี อยู่เสมอนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับวิธีที่ผมรวบรวมมาให้ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีอื่นอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วย เดี๋ยวพี่จะขึ้นปักหมุดให้เลย สำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากู กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง